ถ้าคุณได้พบคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปนี้เป็นเรื่องราวความรักของคุณนะคะ วันนี้มาดูในหัวข้อที่ว่า เขา มองภาพอนาคตของคุณกับเขาไว้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ มีระยะทางหรือว่าอาจจะเคยเป็นคนที่ห่างเหินกันไป มีปัญหาเคยเลิกรากันไปนะคะ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน มีความระแวดระวังกันและกันนะคะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ายังคิดถึงกัน ยังแอบห่วงใย ยังแอบส่องกันอยู่ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่นิ่งๆนะ บางทีมันนิ่งจนทำให้คุณรู้สึก แบบเฮ้ย นี่มันเป็นความรักหรือมันเป็นความร้ายกันแน่เนี่ย มันเหมือนกับมีอะไรก็ไม่พูดอ่ะ เก็บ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 ไว้ มันอาจจะเป็นเหมือนเคยมีเรื่องทะเลาะกัน แล้วเอาคำพูดนั้นน่ะไปฝังใจเจ็บแบบนี้ก็ได้ค่ะ มันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ระมัดระวังตัว แล้วก็มีความห่างเกิดขึ้นด้วย งั้นมาดูกันว่าตอนนี้คุณคิดรู้สึกยังไงกับเขานะคะ คุณก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเขาอยู่ดีนะคะ ยังมีความรักยังอยากที่จะดูแลเอาใจใส่เขาอยู่นะ ยังมองเขาว่าเป็นคนรัก เป็นคนที่คุณอยากจะดูแล อยากจะมอบความรัก พยายามที่จะแก้ไขสิ่งต่างๆ เรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาค่ะ ยังคงวนเวียนวาแววุ่นวายกันอยู่แบบนี้นะ คุณใจนึงก็อยากจะจบอะ แต่ใจนึงมันก็ยังยื้อ แล้วถึงแม้ว่าคุณอยากจะจบหรือเลือกที่จะเดินจาก เขาก็ยังจะดึงคุณกลับไปอยู่แบบนั้น รวมถึงถ้าเขาเงียบนิ่ง คุณก็ยังจะมีอารมณ์ห่วงใยเขาอยู่แบบนั้นนะคะ งั้นมาดูกันว่าแล้วตัวเขาเขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณ เขายังรอคอยคุณอยู่ค่ะ ยังรอคอยเวลาที่จะได้มาพูดคุยกัน ได้วางแผนอนาคตกัน แต่ยังไม่พูดนะ <laughs> เขาเป็นห่วงเป็นใยคุณมากๆนะ มีความผูกพันกัน อาจจะเคยเป็น แฟนเก่ากัน หรือเป็นคนเคยรู้จักกันมาก่อน หรือว่าเป็นคนที่มีความรักต่างวัยก็ได้นะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วไม่ค่อยพูด จะแสดงออกด้วยการกระทำอะค่ะ เขารักคุณแล้วก็ตัดสินใจแล้วนะว่าคุณคือที่สุดของชีวิตเขาแล้วล่ะ แต่แค่ว่ามันต้องรอเวลาก่อนนะ เขายังมีอะไรที่ต้องจัดการอีกเยอะ งั้นทีนี้มาดูกันว่าแล้วเขาวางแผนอนาคตกับคุณไว้ยังไงดีนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทเพื่อความรัก และเขาก็รู้สึกโชคดีมากเลยนะ ที่คุณเป็นคนที่เป็นความสุข เป็นความสดใส เป็นความสว่าง เป็นกำลังใจให้เขาอะ เนี่ยคือข้อดีของคุณมากเลย เขารู้สึกภูมิใจมากๆ ที่ได้มีคุณคอยดูแลนะ บางคนอาจจะติดอวบด้วยนะ <laughs> เขาอาจจะชอบความอวบของคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาชอบมากๆเลย เขาวาดฝันอนาคตไว้แหละ แต่สิ่งเดียวที่เขากลัวก็คือ กลัวว่าคุณน่ะจะตัดเขาออกจากชีวิต กลัวว่าคุณจะมีตัวเลือกนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป เขากำลังพิจารณานะ พิคิด พินิจพิเคราะห์นะคะ กำลังคิดว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายอะค่ะ แต่ว่าวันหนึ่งมันก็จะต้องสำเร็จ มันก็จะชัดเจนนะ เขาเพียงขอให้คุณหนักแน่น ขอให้คุณมั่นคง ขอให้คุณมั่นใจในตัวเขา ว่าเขาอะจะพยายามทำให้มันดี จะเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณนะคะ เนี่ยเขาคิดถึงคุณถึงความเป็นครอบครัว เขาอาจจะอยากทำธุรกิจการงานหรือเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ เพียงแค่ว่าเขาอาจจะต้องจบสิ่งใดสิ่งหนึ่ง บางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายแบบนี้ก็ได้นะ หรือว่ามีปัญหาอะไรที่มันคลุมเครือ มันจะต้องเคลียร์ชัดเจนแล้วก็กลับมาที่คุณนะคะ อยากสร้างครอบครัวด้วยกัน ทีนี้มาดูว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เป็น The Lovers ค่ะ อืม ดีมากๆเลยนะคะ มันเหมือนกับเป็นคนที่สามารถที่จะพูดคุยกันได้ แต่ว่าต้องลดละการใช้อารมณ์นะคะ บางทีไม่จิกไม่แขวะไม่กัดนะ บางครั้งอ่ะ มันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ เฮ้ย อยากจะมาก็มาแหละ เวลาที่อยากจะพูดดี เฮ้ย ดีขึ้นมาเฉยเลย แต่ว่า บาง บางทีคุณอาจจะงงๆ เอ๊ะ วันนี้มาไหมไหนนะ รับไม่ค่อยทันนะคะ มีโอกาสที่เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างก้าวกระโดด โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้ อาจจะอยู่ๆก็มาหาเลย อยู่ๆก็แบบ เฮ้ย ไปกินข้าวกัน อยู่ๆก็เดินทางมาเจอกันประมาณนี้นะคะ ซึ่งเนี่ยปัญหาคือเขาไม่ค่อยพูดไง แต่เขาจะทำให้มันดีขึ้น เขาอะคิดอยู่แล้วนะว่าเขาจะทำให้มันดี เพียงแค่ว่าตอนนี้เขายังไม่มั่นใจว่าเขาจะทำยังไง เขาเลยพยายามที่จะดูให้รอบคอบ อาจจะด้วยงานการเขาเยอะด้วยค่ะ ขอเพียงแค่คุณรักเขาแค่นั้นเองอะ ทุกอย่างอะมันจะดีขึ้นเองนะคะ ตอนนี้มันอาจจะอีลุงตุงนางอยู่ แต่วันข้างหน้าเนี่ย มันจะพัฒนาไปดีขึ้นค่ะ ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ใช้สติเยอะๆนะ
หืม เดินตามหาหนูดี มาเจออยู่นี่ แมวติดอ่าง หืม นอนเฉยๆไม่ได้ ต้องแอบเปิดไฟมีแสงมีสี อ่า เสียงแม่บ่นนี่เป็นเหมือนความบันเทิง หรือไง หรือทำหูทวนลม มันยังไงคะ มันเป็นยังไงคะ หืม คือแปลว่าควรจะปล่อยหนูไว้ตรงนี้ แล้วแม่ก็กลับเข้าห้องไป งี้ ใช่ไหม อืม ไง คือ ปิดไฟให้เลย นี่ ความสุขของหนูดี ความสุขที่คุณเลือกได้ อืม เลือกจ่ายค่าไฟให้แม่ด้วยไหม โอ้โห นอน ชิล แล้วดูลุงครู ลุงสักครู ขออนุญาตปิดไฟได้ไหมคะ ได้ไหมคะลูก หืม เนี่ย เปิดตลอด อืม บนก็มอง อืม แล้วปิดอันนี้ก็ไม่ได้นะ ปิดอันนี้ปุ๊บ พ่นใส่ทันที เฮ้ย หนูเลียจนขนมันจะหมดนะลูก หนูดีคะ หนูดีขา ขนมันจะหมดนะลูก เอ้า หนูดีขา ไม่เอา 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 รุนแรงไม่ได้ นั่งด้วยได้ไหม นั่งด้วยได้ไหม หืม นั่งด้วยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ นี่คือการอาบน้ำอย่างแห้ง เอาลงอ่างแล้วก็แมวเลียก็ถือว่าได้อาบน้ำแล้ว วันนี้เราก็ไม่ต้องอาบน้ำแล้ว ใช่ไหมคะหนูดี หืม โอ้ย จับหางไม่ได้เหรอ หืม ดีขา จับหางนะ ทำไมอ่ะ มันน่ารำคาญขนาดนั้นเลยเหรอ หืม อ้าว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 ไอเลยโอ้ยหนูต้องกินยาไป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 กินยากัน